Loading.
ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกคนกับเซทีวีตอนนี้ที่อยู่ในเกม GTA V online เรามาแต่งรถกันในซีรีส์รถเราเหมือนเดิม และวันนี้เราอยู่กับ BollokanEnvisage นะครับ ตอนแรกผมอ่านว่า Envisaga เห็นตัว E เป็นตัว A รถคันนี้ในชีวิตจริงนี่มันเป็นใช่รถไฟฟ้า ในชีวิตจริงมันเป็นรถคอนเซปต์ปะใช่ไหมของ Hyundai Envision 74 รถไฟฟ้านะ แต่ว่าเชียร์ไฟหน้าเป็นสี่เหลี่ยมรถไฟธรรมดาเนี่ยสไตล์โมเดิร์นนะ คลาสสิกร่วมสมัยโอ้จอแบบ LED ไป เกมนี้ยังมีรถไหนไปจอสีนะ ข้างหลังนี้เป็นอะไรแก๊สเหรอรถแก๊สเหรอ สรุปรถไฟฟ้ารถแก๊สเนี่ย
Here for the magic touch?
สปอร์ต โอ้คาร์บอนดีกว่า คาร์บอนดีกว่า เป็นจิ้น มีบัมเปอร์ให้เปลี่ยน มีท่อ โอ้คาร์บอนเถอะ โอ้นี่ไง นี่คือสีรถกับสีรถที่เป็นสี1กับสี2นะ นั่นก็นี่นะสี2
Now that's a custom job.
ผิดหวังอยู่นะเนี่ยนึกว่าของแต่งเยอะกว่านี้ ก็ต้องวันนี้แหละนะ
That's a beauty right there.
กระโปรงหน้า อันนี้ดีจัง อันนี้แหละ
Looking sharp.
ไฟหน้าสีดอนนะครับรถโคตรล้ำมือไฟถอดไส้ได้หรือเปล่า โอ้ลาย เฮ้ย ชอบอันเนี้ยสามเหลี่ยมลูกศรสามเหลี่ยมกับลูกศร พอชาร์จชัด อุ้ยสวยจัง มีลายที่สวยอะเข้ากับสีส้มด้วย อุ้ย เข้ากว่า มันต่างกันยังไงเนี่ยอันนี้กันเนี่ย ไม่เลยเพิ่มเติมเหรอ อ๋อมีข้างหลังเพิ่มเติม ไม่ ลังเลจังอยากได้อันเนี้ยแต่อยากได้เป็นสีดำมากกว่า สีขาวก็สวยอะแก อันนี้แล้วกัน สีเขาเป็นสีส้มเหมือนเดิมเลยแหละเพราะว่า ไม่รู้ว่ะสไตล์ล้ำๆมันก็ต้องสีส้มอยู่แล้วป่ะล้ำๆโมเดิร์นสไตล์ยุคใหม่ ก็ต้องสีส้มครับ โอ้คาร์บอน โอ้ นี่อันนี้แล้วนะจะได้ดูมีของตรงของแต่งบ้าง มันจะไม่ชอบเสาคำด้านหน้าก็เฉย กระเถอะกระเฉอะที่อะไรล่ะ วิกิวเห็นเฮียอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรลูก งาช้างเหรอ คืออะไรเขี้ยวสิงโตทะเล ชอบอันเนี้ยแต่นี้ก็สวย อันนี้มารู้สึกว่ามันเข้ามากเลยนะ อันนี้แล้วนะ นี่อะไรเยอะจัง ชอบเนี่ย เราต่ำจะรอดแปะ แต่ก็แบบไม่มากอะนะได้อยู่ โอ้มาล้อเลยเหรอไม่อยากเปลี่ยนล้อล้อนี่สวยมากเลย มันจะมีอีกอันนึงที่ลายคล้ายกันปะไม่แน่ใจว่าอยู่แถบสตรีท อันนี้เหรอเออนี่ก็เข้านะเว้ย เฮ้ยแต่นี่เข้ากว่าว่ะแก ใหม่มันก็ต้องนี่แล้วปะ
You got great taste.
สีล้อ ไม่สีส้มแหละ สไลด์ orange กับ orange แล้วก็ bright orange orange ปกติดีกว่า นี่ส้มเพื่ออนาคตยังไงล่ะ เป็นลายยาง ไม่ค่อยเข้าเลยลายมันแปลกๆ ใส่ไหมอะตอมิก ใส่ตอมิกไปก็ได้ไม่ชอบลายลายมันใหญ่แปลกๆไม่ชอบ ลาย enchantment
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
Window ประมาณนี้พอของแต่ง ไม่ค่อยเยอะเท่าที่คาด ไม่ค่อยเยอะเท่าที่หวังนะ แต่ว่าคันนี้จะขอลองทำ top speed ด้วยนะ รู้ smooth จังรู้สึกว่า smooth มากเลย นึกว่าจะเบรกอยู่วันนี้ นะครับทดสอบเบรกกันเถอะ น่าจะไปอีกทางนึงจะทำ speed ได้ เบรก ลากอยู่นะไม่ได้ระยะเบรกไม่สั้นเท่าไหร่ ผิดหวังผิดหวังผิดหวังระยะเบรกผิดหวังมากเลย เมื่อกี้เบรกหน้านะตอนนี้เบรกหลัง เหมือนมึงไม่ได้เบรกอ่ะมันมึงแค่ชะลอรถเฉยๆเมื่อกี้กดไปแล้วนะเว้ย เบรกพร้อมกัน ลากยาว ผิดหวังกับเรื่องเบรกมากเลย ดีไซน์สวยขนาดนี้ทำไมเบรกมันห่วยขนาดนี้วะ แต่ถ้าจะเบรกเพื่อชะลอก็เปิดปรับอะได้นะแต่ถ้าเบรกแบบจึกเลยอะไม่ค่อยได้ จะไปปรับเพื่อชะลอได้อยู่ การเลี้ยวก็ smooth แต่ก็ไม่ได้คืนนะ คืนแต่ไม่มาก เนี่ย ดูดิ มันคืนอยู่แต่มันหน่วงๆอ่ะมัน smooth จนหน่วง เป็น smooth เกือบหน่วงแล้วกัน เดี๋ยวเราลืมดูรอบต้นเลยออกตัว โอ้โห รถไฟฟ้าจริงไม่ได้แกทำไมน่าผิดหวังขนาดนี้วะคันก่อนดีไซน์แค่พอใช้ได้ แต่สมรรถนะคือ น่าชื่นชมน่าชื่นชอบเลยแต่คันเนี้ยดีไซน์โคตรสวยแต่สมรรถนะไม่ได้ดีเท่าที่คิดอะ แต่ถ้าออกตัวขนาดขับชะลออยู่อะได้อยู่ แต่ว่าถ้าออกตัวปุบปับไปไม่ดี เบรกเพื่อผ่อน อันเนี้ยได้การเลี้ยวก็ ค่อนข้างจะหน่วงอยู่เหมือนกัน แล้วความเร็วอ่ะ อันนี้120 122อันนี้ลงทางลาดนะ124ค้างเลย124ค้างก็อย่าบอกนะว่าล็อกความเร็ว124ไว้ น่าจะล็อกความเร็วไว้ที่124นะคันนี้122 121ละ118ละอะไรวะอ๋อทางขึ้นทางขึ้น ไปทางตรงนี้120 121 122 122เหมือนจะอยู่ที่122นะ ใช่ไหม ตรงยาวๆได้122นะครับ คงไม่ไปไกลกว่านี้ละ เสียดายนะเป็นรถที่ดีไซน์สวยมากๆเลยแต่ว่าความเร็วกลับไม่น่าพอใจ สมรรถนะไม่น่าพอใจมากๆเลย จะไปซ่อมแล้วปิดคลิปดีกว่า ซ่อมเราชนอะไรไหมก็ ไม่รู้อะไปซ่อมก่อนเผื่อได้ซ่อม
A few minutes later.
สรุปได้ซ่อมเพราะฝุ่นเกาะ ก็สำหรับคันนี้นะดีไซน์สวยมากชอบมากชอบดีไซน์คันนี้มากๆเลยแต่ของแต่งไม่เยอะค่อนข้างผิดหวังกับเรื่องของแต่งที่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะส่วนเรื่อง performance การเบรกเบรกหน้าใช้ได้แต่ก็ยังถือว่าน่าผิดหวังเบรกหลังก็ไม่อยู่เบรกพร้อมกันก็ลากการเลี้ยวตอนแรกเหมือนจะ smooth แต่มันรู้สึกว่า หน่วงอะ smooth จนหน่วงแล้วกันแบบไม่ได้เปิดมาหน่วงเลยแต่ว่าให้ความรู้สึก smooth ในตอนแรกแต่ว่าพอเลี้ยวไปแล้วมันหน่วงการคืนหลังเลี้ยวก็ไม่ได้ดีเหมือนจะคืนแต่ก็ไม่ค่อยการออกตัวไม่ผิดหวังมากถ้าเกิดขับชะลอชะลอไปแล้วกดคันเร่งอ่ะอันเนี้ยถือว่าใช้ได้แต่ว่านอกนั้นคือรอบต้นไม่ได้รอบกลางพอใช้อยู่นิดนึงส่วน top speed นี่มันก็นะรอบปลาย top speed อยู่ที่ 122 ไมล์ต่อชั่วโมง ตกเป็นกิโลเมตรก็ 195.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็ถือว่าน่าผิดหวังนึกว่าจะได้สักอย่างน้อย 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ลงทางลาดก็ขึ้นได้ 124 ไมล์ต่อชั่วโมง ก็ไม่มีอะไรนะคันนี้ถือว่ามีดีแค่ดีไซน์นะขับหล่อขับเที่ยวอะไรเงี้ยขับกับเพื่อนไปโชว์เพื่อนว่าเออกูรถมีรถคันนี้เว้ยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้สมรรถนะไม่ได้น่าภาคภูมิใจเลยน่าผิดหวังแต่ก็ดีไซน์ดูล้ำอนาคตนะก็เลยเลือกเป็นสีส้มที่เป็นสีเดิมมาจากที่เลือกซื้อมาก็คงมีแค่นี้แล้วนะคันนี้ไม่มีอะไรละงั้นขอฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ก็ดีคลิปต่อไปจะเป็นฝากกดติดตามเพื่อครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ